สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม คลิปนี้มาพบกับช่องเลขนาคราช เป็นคลิปสรุปผลมัดรวมฮานอยของเลขนาคราชและของอาจารย์ให้รวยนะครับในคลิปเดียวกัน แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูผลตัวเลขผลสรุปกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยครับผม มาดูของเลขนาคราชก่อนนะครับ เลขนาคราชวางรูด 9 กับ 0 ครับ 9 เข้าไปกี่ครั้งครับ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 9 เข้าไป 2 ครั้ง 0 ครับ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งนะครับ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง นะครับผม ก็เดินดีอย่างต่อเนื่องครับผมตัวรูด นะครับ มาดูผลครับผม ผลฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออก 69701 เข้าไปที่967 นะครับ เข้าไปที่ 67 บน กาชาดครับ ผลที่ออก 81733 กาชาดไม่เข้านะครับ พิเศษครับผม ผลที่ออก 40198 เข้า 98 ตรงนี้ครับผม บนนะครับ ฮานอยพิเศษครับผม ฮานอยปกติครับผม ผลที่ออก 90876 เข้าตรงนี้ครับผม 80 บน แล้วเข้า 7667 นะครับ ล่าง ครับผม ดีใจด้วยครับผม เข้า 4 คู่เจาะนะครับผม คู่เน้น 3 คู่ไม่เข้านะครับ แต่เข้า 4 คู่เจาะ มาดูของท่านอาจารย์ให้รวยครับ ถ้าอาจารย์ให้รวยนะครับ วางรูดไว้ 2 กับ 3 นะครับผม 2 ไม่มานะครับวันนี้ 3 ครับมากี่ครั้ง 1 2 3 4 นะครับมา 4 ครั้ง ก็ยังเดินดีอยู่ครับผม เข้าคู่เจาะคู่เน้นชุดไหนครับผม เข้าไปที่01นะครับผม01เฉพาะกิจตรงนี้ครับ เข้าไปที่01พิเศษตรงนี้ครับ บนนะครับ เข้าไปที่93นะครับผมบนนะครับ นะครับ นะครับ ก็เข้าไปทั้งหมดนะครับผม2สำนักนะครับเข้าไป1 2 3 4 5 6 7 8 8คู่เจาะนะครับผมนะครับ ก็ดีใจด้วยครับผม FC มาดูต่อครับผมเลขราชปล่อยอะไรไว้ให้นะ เลขนาคราชนะครับวันที่16นะครับ เมษายน68นะครับ มัดรวมฮานอยนะครับ เลขราช <coughs> วางรูดไว้2กับ5ก็มี54 56 57 24 25 26 67 35 36ครับ อาจารย์ให้รวยครับ ครับผมท่านวางรูดไว้นะครับ5กับ6นะครับ ก็มี92 93 94 95 96ครับ 23 24 25 26 34ครับ 35 36 45 46 56 PP ครับ ท่านอาจารย์ให้รวยท่านเน้นไปที่ 25 26 45 36 96นะครับ ครับ ส่วนเลขราชเน้นไปที่นะครับเน้นไปที่ 54 56 57ไม่ใช่54 56 57 54 56 25 26ครับ ครับ4คู่ แคปหน้าจอไปเลยครับผม นะครับ ท้ายนี้เลขราชก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีครับผม รวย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 ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ